ฮะ
ចេញពីដកដាច់ដប
ตาดะจีลุงพ่องนี่
យីមិនដាក់គឺក៏ដកបាន
เออ สวัสดีครับผู้ชม วันนี้มาดูตะเงาะถอนกล้าไม่มีเพื่อนเลยนี่ถอนคนเดียวได้ตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนี่ เตรียมจะปักดำ พรุ่งนี้ตาดับตาสตูไงนะ
រេណូ
ฮะ
រេ
เตสตูไงเนี่ย เสเสเนาะ นะครับดูวิถีชีวิตตะเงาะนะครับ นี่เจ็ดสิบสี่ปีแล้วยังทำนาอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยเลย จะให้ผมช่วยผมก็ยังไม่ว่างอยู่ครับนี่ผมงานเยอะงาน คนหลายอาชีพ เดี๋ยวก็ไปโน่นไปนี่ จอสเอราจูสตุงนี่
ទូតែឯណូ
ต่อตัวเองสตุงตัวเองจูตัวเอง กำเลย
ក្បីផងអេ
ฮะ
បើតែជុំជុំរួចជុំវល់គេអាចហូបពេកទៅព្រៃអើពេក
แต่สตุงรู้กับบ้าตัวมือกับใบติด
ក៏ទៅឯនោះទៅធ្លាក់ដល់ធ្លែអេក៏អុយរបូតដល់តែលាវ
อย่างหยับ ลูกหลานก็มีนะครับแต่ว่ามีลูกมีเมียไปไปหมดแล้วนะครับก็ต่างคนต่างแยกครอบครัวไป ตะเงาะก็ทำนาอยู่คนเดียว
เวลากินกินทั้งหมด
ครับ เวลากินกินด้วยกัน กินกินข้าวของตาที่ที่ตาทำใช่ไหม
บ้า
เออ สบาย นะครับ อันนี้ ไม่ใช่แกจะทำนาอย่างเดียวนะครับนี่แกเลี้ยงควายปลูกผัก กลางคืนก็สานเครื่องจักสานอีกเนาะตาเนาะเธอโอยเธอเจียนเลยของแต่แม่น่ะ
เออเฮ้ย
ทำตะกร้าทำอะไรขายอีก ไม่ธรรมดานี่ตะเงาะนี่
จะก้มก้มเงยเงยไม่ค่อยได้แล้ว
ก้ม <laughs> ก้มนะก้มได้เงยเงยไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่จะแค่อนุรักษ์เอาไว้นะครับมันเป็นวิถีชีวิตของแกจริงๆนะครับนี่ตะเงาะ อ่าให้ดูแค่นี้ก่อนผมจะต้องไปต่ออีกอ่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ
เรจี